และเนื่องจากท่อนำไข่นะคะ มีขนาดเล็กมาก และไม่สามารถขยายตัวได้เหมือนกับมดลูก เมื่อถึงเวลาที่ไข่พร้อมจะฝังตัวและเจริญเติบโต จึงทำให้เนื้อเยื่อท่อนำไข่แตก ฉีกขาด ทำให้มีเลือดออกในปริมาณมาก จนบางครั้งนะคะอาจ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คุณแม่ที่เคยตั้งครรภ์นอกมดลูก สอบถามมานะคะว่าแล้วจะสามารถตั้งครรภ์ได้อีกหรือเปล่า สามารถมีลูกได้ไหม เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ มดลูกของผู้หญิงในขณะปกติที่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ จะมีขนาดเท่ากับไข่ไก่เท่านั้นเองค่ะ แต่เมื่อตั้งครรภ์นะคะ มดลูกนั้นนะคะ ก็สามารถขยายขนาดได้ใหญ่กว่าลูกแตงโมในขณะที่ตั้งครรภ์และลดขนาดโดยหดกลับมาเท่าเดิมได้ เมื่อทารกคลอดออกไปแล้วค่ะ ความมหัศจรรย์นี้เองนะคะ จึงทำให้มดลูกนะคะ สามารถรองรับการตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ปกติแล้วนะคะรังไข่จะผลิตไข่ออกมาเดือนละ1ฟอง เมื่อมีการตกไข่และไข่ได้รับการปฏิสนธิกับอสุจิแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไข่กับสเปิร์มจะเจอกันบริเวณปีกมดลูก แล้วเกิดการปฏิสนธิไปเป็นตัวอ่อน และไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้วนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ผ่านท่อนำไข่ไปยังโพรงมดลูก โดยใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ ระหว่างนั้นนะคะ ไข่ก็จะมีการพัฒนาเจริญเติบโต จนพร้อมที่จะฝังตัวที่ผนังโพรงมดลูก และเจริญเติบโตไปเป็นทารกต่อไปค่ะ กรณีของการท้องนอกมดลูกก็คือ การตั้งครรภ์ที่เกิดขึ้นบริเวณอื่นนอกเหนือไปจากในโพรงมดลูก ซึ่งมักจะเกิดจากการที่ไข่เดินทางไปไม่ถึงโพรงมดลูกในเวลาที่จะฝังตัวค่ะ เช่น ปีกมดลูกที่เคยมีการอักเสบมาก่อนจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทำให้ภายในท่อนำไข่นะคะ มีพังผืด ซึ่งชะลอหรือขัดขวางการเคลื่อนที่ของไข่ทำให้ไปไม่ถึงจุดหมาย และเมื่อไข่พร้อมที่จะฝังตัวก็ฝังตัวบริเวณนั้น กลายเป็นการท้องนอกมดลูก หรือสาเหตุอื่นๆนะคะ ที่ทำให้ท่อนำไข่นั้นเคลื่อนตัวช้ากว่าปกติ เช่นการรับประทานยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆ ฮอร์โมนในยาคุมฉุกเฉินส่งผลทำให้ท่อนำไข่เคลื่อนตัวช้ากว่าปกติ โดยเฉพาะเดือนหนึ่งกินเกิน2แผงจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกให้สูงขึ้นและการท้องนอกมดลูกมักจะเกิดบริเวณท่อนำไข่เป็นส่วนใหญ่ และเนื่องจากท่อนำไข่นะคะ มีขนาดเล็กมาก และไม่สามารถขยายตัวได้เหมือนกับมดลูก เมื่อถึงเวลาที่ไข่พร้อมจะฝังตัวและเจริญเติบโต จึงทำให้เนื้อเยื่อท่อนำไข่แตก ฉีกขาด ทำให้มีเลือดออกในปริมาณมาก จนบางครั้งนะคะ อาจทำให้คุณแม่เกิดอาการช็อกได้ หรือในกรณีที่พบได้ไม่บ่อยนักนะคะ แต่อันตรายมากก็คือ ไข่ไปฝังตัวที่อวัยวะภายในช่องท้อง หากตัวอ่อนยังคงเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้อวัยวะภายในนั้นฉีกขาด และทำให้มีเลือดออกเป็นจำนวนมาก สร้างความเจ็บปวด และอาจทำให้คุณแม่ช็อกได้ 3 ลักษณะอาการสำคัญของการท้องนอกมดลูกนะคะ คือ 1. มีการตั้งครรภ์หรือประจำเดือนขาด 2 ค่ะ มีอาการปวดท้องซึ่งจะปวดมากกว่าปกติ 3 มีเลือดออกทางช่องคลอด เพราะฉะนั้นหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่มีอาการปวดท้องและมีเลือดออกทางช่องคลอด ควรรีบไปพบแพทย์ทันที แต่ก็มีคนไข้ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์แต่มาพบหมอด้วยอาการปวดท้อง แต่เพียงอย่างเดียว ก็พบว่ามีการตั้งครรภ์นอกมดลูกเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์และไม่ได้คุมกำเนิด หากมีอาการปวดท้อง ควรรีบไปพบแพทย์ดีที่สุดค่ะ การท้องนอกมดลูกส่วนใหญ่จะรักษาด้วยการผ่าตัด โดยใช้วิธีผ่าตัดเปิดบริเวณหน้าท้องออกเหมือนกับการผ่าคลอดค่ะ ซึ่งอันดับแรกแพทย์จะพิจารณาตัดท่อนำไข่ออกไปด้วย หากท่อนำไข่อีกข้างปกติ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ แต่ถ้าดูแล้วนะคะ พบว่าท่อนำไข่อีกข้างที่เหลือ ดูไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็จะเลือกผ่าตัดแบบอนุรักษ์ ก็คือผ่าตัดเอาเฉพาะส่วนการตั้งครรภ์ออก แล้วเก็บท่อนำไข่ไว้ หากคนไข้ยังคงต้องการมีบุตร แม้ว่าจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นซ้ำ แต่คุณหมอก็จะเก็บไว้ให้ ถ้าหากว่าคุณแม่ต้องการมีบุตรอีก แต่สำหรับในกรณีที่พบว่าการท้องนอกมดลูกที่ท่อนำไข่ยังไม่แตก และไม่มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรง สามารถใช้วิธีการผ่าตัดผ่านกล้อง เพื่อเอาส่วนของการตั้งครรภ์ออก และซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย หรือในบางกรณีการท้องนอกมดลูกอาจรักษาโดยการใช้ยาไม่ต้องผ่าตัด ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการและอายุครรภ์ของแต่ละคน ซึ่งแพทย์ก็จะพิจารณาเป็นรายบุคคลค่ะ การท้องนอกมดลูกไม่สามารถป้องกันได้โดยตรง แต่ควรป้องกันสาเหตุต่างๆ ที่อาจจะนำไปสู่การท้องนอกมดลูก เช่น การเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การเกิดโรคต่างๆ ควรพบแพทย์เพื่อรักษาให้ถูกต้อง เช่น ถ้าหากว่าเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วไปซื้อยามากินเอง กินยาไม่ครบทำให้โรคไม่หายสนิทกลับเป็นซ้ำบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้มดลูกอักเสบ ท่อนำไข่อักเสบ เกิดพังผืดหรือเกิดรอยแผลเป็น การเดินทางของไข่เพื่อไปสู่มดลูกก็จะไม่สะดวก เสี่ยงต่อการท้องนอกมดลูก และอีกประเด็นหนึ่งก็คือการรับประทานยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆ จะทำให้ท่อนำไข่เคลื่อนตัวช้าลง นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดการท้องนอกมดลูกให้สูงขึ้น หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับประจำเดือนน้องสาวการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย